บูมเลยไหมบูมเลยไหมจังหวะนี้
บูมยังไง
เอาก้มหน่อย
ก้มอีกเอา ทำอะไรอะทำอะไรอะ
ไม่รู้
เอา
โอเคโอเคปล่อยปล่อยเลยปั๊บปั๊บเฮ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บความสุขให้เป็นวันสุดท้าย
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ยินดีที่ไม่รู้จัก
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารัก
ดูแลน้องๆด้วยดูแลน้องๆด้วย ดูแลน้องๆด้วยนะ
ครูบาจะกลับแล้วก่อนหน่อยเออ
เป็นเด็กดีนะ ไม่ดื้อนะ
แล้วไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับมา ดูน้องๆด้วย
ดูแลน้องๆนะสวัสดีครับ
ครับไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่เทพทำไรพี่เทพฉี่อยู่ บายบาย บาย ใจหายจังเลย